บอล
ครับ
มึงดูใครยืนกับกู
พี่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่กูหมายถึงปักกับไอ้นี่ ฟินวะ ฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วก็โดนแก๊งตาย
เชี่ย ฮ่าใจร้อนไหมคะ พี่แบงค์
อยากซื้อเกิดวะ
เฮ้ยใจเย็นดิพี่แบงค์
เงินไม่พอ เซ็ง
กูเดานะทีมนี้นิ่มสัสๆนิ่มจนเหมือนแบบ
ของหลุด
เฮ้ยเฮียกูโดนไก่ทำตาย
พี่
<laughs> นิ่ม
ไม่สนเลยเหี้ยนี่
คือว่ามึงมึงกะว่ามึงจะแบบ
พี่เฮดพี่เฮดว่านิ่มเหมือนขี้พี่เฮดบอกทีมนี้บอกเลย
ทีมนี้คือฝั่งขวาหรือฝั่งซ้ายพี่เอส
ฝั่งฝั่งศัตรูดิ
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูดูมันเอาจริงอยู่นะเนี่ย ฮีโร่มันน่ะ
อืมกูก็เอาจริง
เอาจริง
ไอ้เหี้ยนี่มันนั่งแกร็บมาบมคาบอมเลยนะ
เออ
เออให้มันมาเถอะไอ้เหี้ย
โอ้ไอ้เหี้ย
มันก็ใส่เลนดอปไป
มึงพูดเหมือนกูมีมือกูมีมือมีตีนเหมือนกันไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยกล้วยไม้ร่าเริงกูเนี่ยบินแน่นอนตัวแรกไอ้สัส
<laughs> กูไม่เคยชนะเลยเว้ย
ถ้ามันคาบอมใส่กล้วยไม้ร่าเริงกู
กล้วยไม้ล่าเริงกูไม่เคยชนะเลยบอลทำไงดีวะ
ไอ้แบงค์เล่นบอลอีกแล้ว
<laughs> ก็บอกให้กูไป carry กูเล่นเป็นแต่กล้วยไม้มึงไม่รู้กล้วยไม้ล่าเริงเหรอบอล
จบแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโลกเรานี่แม่งมีตัวหยุดเนี่ยคือตัวเดียวเลยนะไอ้สัตว์
ใช่กล้วยไม้ล่าเริง
ไอ้เหี้ยสตันโง่ๆของกูกับไอ้เหี้ยเอิร์ธสปิริตเนี่ย
เอาแล้วมึงไม่นับไอแพดกูเลยสัตว์เอ้ย
เออไอ้บอลดูถูกเพื่อนนี่หว่า
เดทเดินผ่านแล้ว
เฮ้ยมันมันเล่นเป็นนะเนี่ย
ใช่พี่
ตือตือ
มันเดือดอยู่
ตือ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 เดือดอีกแล้วไอ้สัตว์
ใช่เดือดทุกเกมบอลทำทุกเกมให้มันเดือดบอล
ไม่เดือดหรอก
Okay.
ใช่พี่
ทำทุกวันให้เป็นทำทุกวันให้เป็นรันเวย์
มีเกมไหน
เออทำทุกวันให้มันร้อน
ไอ้เหี้ยเทปแล้วโมเป็นไงบ้างมึงรายงานผลดิ
มันอยู่ตรงกลางไอ้สัตว์
อ้าว
<laughs> มั่วแล้วพี่คัทอยู่กับกู
ไอ้เหี้ยเทปมึงเล่นเหี้ยอะไรอ่ะ เอ้า
บอลมั่วแล้วไอ้บอล อ๋อ
กล้วยไม้กูเป็นไงบ้างวะเนี่ย
โดนฟักซอยไม่หยุดเลยเนี่ย ซอยจนบานแล้วตอนนี้กูเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
จมูกบานแหละ
ต้องใช้รีแพร์ป่ะใช้รีแพร์คิดเปล่า
ดีแพ้
เฮ้ยตึงอีกแล้วเหรอ
ทำทุกอย่าง
ตึงพี่
พี่ใครพิมพ์ว่า
ตึงเปรี้ย
วันนี้มันจะเจอคิวอ่ะ
ไอ้เหี้ยวันนี้วัน Dota Day ป่ะวะคือทุกคน
ใช่วันแห่งโดตาวันรวมวีรบุรุษพี่
มันจะ
เดี๋ยว
กล้วยไม้เฮ้ยกล้วยไม้มาทำเหี้ยอะไร
เอา
กล้วยไม้กูเล่นกูแล้วเพื่อน
เห็นเพื่อนเห็นเพื่อนมี
ช่วยด้วย
เอาบอลอ่าบอลไม่ตัน
ว้าย
บอลไม่ตันอ่ะ พี่อุตส่าห์มาบอล
กล้วยไม้เล่นกูแล้ว
<laughs> มาแก๊งไงบอล
กล้วยไม้เล่นกูแล้วเพื่อนคน
<laughs> พี่คัทเขาฟาร์มอยู่ มันเป็นการ rotate lane แบบสามจุดห้า
ไปไปเวลอะไรอ่ะไปเวลอะไรอ่ะ
บอลบอลมีไม่รวยเลยว่ะบอล
หนัง หายละ
สู้ๆพี่ไม่เป็นไร
ไอ โอ้ยพี่
กูให้เวลาพี่ได้อีกนานเลย
พี่ทำไมสกปรกขนาดนั้นวะพี่
บอล
ครับ
มึงดูใครยืนกับกู
พี่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่กูหมายถึงปักกับไอ้นี่ อ่า อร่อยแล้ว
กูแค่ปลาไฟเฮียหุ่นกล้วยไม้ร่าเริงกูนั่นน่ะมีปัญหาสูตรตอนนี้เฮ้ย
บอลช่วยด้วยบอลกูแพ้แล้วบอล
กด skill หนึ่ง หนึ่ง
อ่า บอล
พี่แบงค์
ไอ้
อ๋อผมยิงไป
ให้กูทำไงบอล
ก็พี่กด skill หนึ่งมันจะมันจะยิงไม่โดนพี่ไง
กูบล็อกกูบล็อกกูบล็อกนี่ก่อน
กดแล้วบอลมัน silent บอลบอล เอ้ย
ไอ้เหี้ยกล้วยไม้กู
อ้าวมึงดูใครมา มึงดูใครมากี่คน
เชี่ยกล้วยไม้ละเลย กล้วยไม้เล่นกูทุกคน ช่วยกูด้วย
มึงดูมันมากี่คนบอลมาสี่
เป็น
ไอ้เหี้ยพี่คัทเพลงโอ้ยไอ้เหี้ยพี่คัทว่ะ
อ่าได้
เฮียพี่คัดมา
ไม่ใช่
ไปมั่วด้วยเด็ก
ได
ว่าหมายถึง้ว่าพี่คัทเวลาเล่นตัวนี้มันจะต้องเพลงชาวนางูเห่าพี่
ได้ได้
มันชอบ
มึงกับงูเห่า
ถ้าเวลาตาย ไม่เคยฟังเหรอพี่อีน่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้กูเล่นเองแล้วเล่น
เฮียก่อนแล้วก็ขอโทษทีหลังได้
ได้
ไม่ใช่ครับ
ธรรมดาเด็กมันดังแล้วพี่
ไอ้นี่เดี๋ยวนี้แม่งลามปามไอ้ที่มีคนดูแค่ห้าร้อยคนลามปามขนาดนี้เหรอ
เฮ้ย
ฟินวะ ฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วก็โดนแก๊งตาย
เชี่ย หัน up skill กูอยากกรีด
เฮ้ยเอามึงบอกว่าอัพหนึ่งนำ
ผมบอกว่าพี่กด skill หนึ่ง
อัพหนึ่งมันถึงจะหลบได้มึงบอกอย่างเงี้ยกูก็เลยอ้าวโอเคได้บอล ได้บอลได้บอล
ผมต้องอยู่หลังพี่ถ้ามันริดเข้าพี่ผมได้
ได้ได้ได้
โอ้ยบอล
พี่มีเมกพี่มีเมกไม่ได้ไม่ไม่
บอล
เนี่ย
เวลาทันแล้วพี่
สี่ตัวบอล
ไอ้ พี่ถ้าถ้าพี่ไม่ใช่พี่ผมก็จะถามว่าพี่ไปทำอะไรตรงนั้นแต่ว่ามีคำว่าไอ้จุดจุดจุดด้านหน้าด้วย
แล้วให้กูทำไงอ่ะมันก็
นี่ถ้ากูมีตังค์นี่กูซื้อไอ้ตอสให้มึงแล้วเนี่ยไอ้สัตว์
มันมันเห็นกูแล้วมันก็ฆ่ากูเลยอ่ะ
ใช่พี่ มันสแกนนูเปล่า
นะ อะไรนะ
สวย
พูดอะไรนะ
อุ้ยโทษครับ
ได้กูนูบแหละ กูไม่ใช่ เจ็ด เคเออ
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ยไม่น้อยใจดี
เออกูไม่ใช่ เจ็ด เค กูตายกูตายได้ไม่เสียไม่เป็นไรหรอก
เหี้ย เอ้ยแซวเล่นไงคอนเทนต์ที่คุยไอ้ที่คุยกันไหม
กูเดินไปตายดีกว่า กูเดินไปตายดีกว่าเดินไปตาย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พอ
อืม
พอแล้ว
เดี๋ย
ไม่มีกูก็ชนะแล้วแค่นั้น
ว กล้วยไม้กูกล้วยกล้วยไม้กูยังร่าเริงอยู่ไอ้สัตว์
เล่นขวาไหม
ผมรอรุ่นก่อนพี่อีกนี่นะ
โอ้ด่าพี่แบงค์ไอ้สัตว์โอ้
ไม่
เออ
โอ้ยไม่ได้ด่าพี่แบงค์ก็หมายถึงว่า
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรสบายสบาย
ตะต้อม เพื่อนหน่อยบอล
มา
ไอเทปต้องมาแล้วเทป มาไล่
รอสด
ฮ่าไฟร้อนไหมคะ พี่แบงค์
อยากซื้อเกิดว่ะ
เฮ้ยใจเย็นดิพี่แบงค์
เงินไม่พอ เซ็ง
ไอ้เหี้ยถ้าไม่ได้พี่แบงค์สเปซนี่เล่นไม่ได้เลยพวกเราขอบคุณพี่แบงค์หน่อย
กว่าจะมา
โอ้ยกว่าจะมามันไปทุกที่ เอออัพสองแค่เวลสองเรื่องเงี้ยจริงพี่แบงค์
เอาก็มึงบอกว่าพี่ไม่อัพหนึ่งล่ะเนี่ยกูก็อัพหนึ่งเลย
เทปเทปขึ้นขึ้นได้มั้งขึ้นได้ขึ้นได้ มาเลย
กูก็อัพหนึ่งแล้วเนี่ยแล้วมันเราไงวะ
มันไม่วีคเพราะอะไรหรอกมันวีคเพราะอย่างเดียวตอนเนี้ย
อืม
อืม
กูนี่แหละ
หมายถึงเพราะบอลเอง
เออไม่ไม่กูเนี่ยเข้าใจกูเข้าใจได้เว้ยคนจะเบม
บัฟน้อยบัฟน้อย
อะไรวะ
เอาเอาป้อม
บัฟยังอยู่ที่ตัวมึงมึงจะเอาบัฟอะไรอีก
แล้วเดี๋ยวแปดวิมันเหลือแปดวิเนี่ย
เอาป้อมให้แตก
โอ
ป้อมให้แตก
้
ร้อนช้อนคางเคยได้ยินไหม
บอกชอบมันชอบบอกว่าไม่มีหยุดแม่งไม่คิดถึงไอ้ผ่านเลยไม่คิดถึงไอ้ผ่านเลย
อ่า อ่า
อ่าอยากแช่ไฟได้เลยทุกคน
ไอ้นี่บอม โอ้กูจะช่วยมึงยังไงอะน่ะ
โดนผมก็หนับเลยพี่โดนดึงโดนใบโดนเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
เออกว่าจะเอาอะไรสักอย่างไอ้บอล
ฮะ ไอ้บอลอีกแล้วเหรอพี่
เออ
ตีป้อมหน่อยพี่บอลตีป้อม
ตีป้อมหน่อยบอล
โอ้ ใช่ใช่อันนึงนะพี่เดี๋ยวมาจัดการให้
เอาป้อมมัน
แล้วตีงูให้เพื่อนหน่อยสิเพื่อนเข้าไม่ได้อะมึงถึงกับเพื่อนเหรอ
ป้อมไอ้ไอ้นั่นดาวตีป้อมเลย
เอาแล้วออกมาทำควยอะไร
พี่แบงค์จะให้กูตีนู่นตีนี่ไอ้เหี้ยกูจะไปตีอย่างอื่นแล้วเนี่ย
โอ้ย
เชื่อ
เอาแต่ตัวเองกูชอบ
แม่ง กูเซ็ตปลั๊กให้กูเซ็ตปลั๊กให้ขนาดนี้มึงไม่เอา
นี่ไงแก
อืมจะเข้าจะออกจะมั่วอะไรก็เอาไป
กูยึดแม่กินร้อนช้อนคางว่ะเพื่อน แป๊บนึงเพื่อน งานเยอะมากเลยงานชุกมากกูต้องไป โอ้เลขที่ออก
เก่งพอเก่งพอใจเย็นๆพวกมึงอ่ะ อืม
แบงค์ก็ติดบีแซ่พี่พี่แบงค์
อะไรนะ
อ่ะ
นี่แซนมันแย่ปะ
อันติเหี้ยนะ
มันตีบีแซนเหรอ
พี่ ไม่มีประโยชน์
อืมคีป
คนบ้านเดียวกัน
น่าเบื่อ บ้านหน้ามึง
อืม
พี่ พี่เป็นอะไรกับบอลเนี่ย
อะไร
เฮียบูลลี่มันทำไมอ่ะ
อยู่เรียกอะไรมึงด่ากูอะ ด่ากูว่าไม่มีประโยชน์
พูดอะไร
ด่ากูว่าเป็นขยะ
เจ๊สมองมันไหลวะพี่ย้อยเลยเนี่ยเอาตรง
พี่กูทำไมวะไอ้บอล
เออมึงด่ากูอะ
ๆฮะ
มึงด่าพี่กูทำไม
เออ
อะไรวะ
ด่าด่ายันพ่อยันแม่
แกโก
กูมาละกูมาละ
บัฟน้อยบัฟน้อย
มึงเห็นไหมหน้ากูบ้าไปมึงตลอด
ป้อมนอกก่อนป้อมนอกก่อนมา
อุ๊บ
เอาข้างบนก่อนเนาะโอเค
ได้พี่ปกติบนถอดล่างเลยนะแล้วก็ไม่ค่อยเอาบน
ไปมามาพีเอสไม่เหมือนพีเอสพูดอะไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่นะ
อืม
แต่มันลุก
มันแบกว่ะ
โอ้ยเหี้ยสะดุ้งสะดุ้งไอ้เหี้ยเจอขี้ใหญ่
แต่ มันมันตัดมันตัดคลิปไปกลางไปกลางมันตัดคลิป
เหี้ย ตีโคตรแรงเลย
ออกสายตีไง
สายบวกพี่
ใช่เลือดเลือดบวก
กูปักวอร์ดเราเล่นเลยนะช็อตเดียวนะ
ครับผม
วอร์ดแบนเดียว
โอ้โหมันอยู่ลึกไปเปล่าวะเพื่อน
เอา ไปเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตอนให้อีก
solo queue
อันหนึ่งต้องได้คนหนึ่งอ่ะตัวเนี้ย
ตีป้อมเลยตีป้อม
ตีไปตีไปเทปรอซ้อนอยู่รอซ้อนอยู่
มันป้อมตีไม่คุ้ม
โอเคโอเค
ให้กล้วยไม้ร่าเริงของกูสิวะให้แกได้เล่นบ้าง
เออกูแค่คีฟเหรอบอส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมรอไปสตอมเอง ไปไปไป
เวทตอน
ได้แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอเค
เวทตอน
ว้า
ฉันเข้าใจเธออยู่ ไอ้เหี้ยมันชิบหายตัวเหี้ยเนี่ย
ลุ้นใช่ไหมได้ลุ้นแล้วมัน
มัน มันอยู่คนเดียว
มึงมึง มึงเองไปไอ้เหี้ยกล้วยไม้กูแม่งทำคอนเทนต์ไอ้สัตว์
เฮ้ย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 
กล้วยไม้ทำคอนเทนต์ทุกคน
อันนี้อะไรวะ
ปล่อยปล่อยกูปล่อยกูเทป
ไม่อะไรวะบอล
ไม่ไหววะพี่
ไอบอลอยู่ไหนวะเนี่ย
มานาหมดเพื่อน
โอเคตายหมดก็ได้
ไอ้เหี้ยหันมาทางกูเลยตายหมดก็ได้ไอ้สัตว์กูรู้สึกแย่สัตว์
วิ่งเร็วๆเลยพี่กล้วยไม้เร็ว
วิ่งเร็วเราวิ่งเร็วเราล่าเริงอยู่แล้ว
กล้วยไม้
เฮียออกนี่ไม่มีประโยชน์เลย
เออออกแม่งสวะ
อืม
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
โดนลูกบูลลี่เหย
เออ
มึงมึงมึง
กล้วยไม้มาแล้ว
กล้วยไม้ซอยมันค่ะคุณคุณกล้วยไม้ขา
<laughs> กูไม่ซ้อนกูสงสารมัน
เอ้ยเอ้ยกล้วยไม้
เห็นป่ะมันไม่ตายเลยมึงมั่วบอล
ไปแล้วพี่ เฮ้ยพี่ไม่เอาเหรอ
เฮ้ยเราพี่มันมีเซนที่มันมีเซนที่ตรงนั้นมีเซนที่
มีที่บอล
ไอ้เหี้ยตื่น
สองร้อยสองร้อยตอนนั้นสองร้อย
ตื่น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 
หนึ่งร้อยเก้าสิบ
กดวาร์ป
กูเช็คไว้แล้ว
ตายไป
ชาวนาคนหนึ่งมีชีวิตลำพังครับ
บอล มาเร็ว
เอาโลเอาโลเอาโล
โอ
กว่าจะมา
้ยเหี้ยเอ้ยที่ทุกเวลา
จบ
กว่าจะมา
เล่นกากแต่ปากแจ๋วไอ้เหี้ยไป
ด่าไอ้เหี้ยเทปแหละ
โอ้โหน้องกูเล่นอย่างดี
เออ
ใช่ได้
กล้วยไม้กูมันทำไมมันไม่ มันไปกินเบาแต่ว่าไม่ไปกินกีฟก่อนมาลุยวะพี่
กูกินแล้วมันเพิ่งหมด มึงโง่วะเนี่ย
เชิญครับ
โอ้
มา
แม่เหมือน
วิ่งไปตายในป้อมโมโห
คิดว่ามันจะมาเว้ย เนี่ยมันมันต้องมีแอนิเมชันยกมึงเห็นไหม
เนาะ
มาใส่บิงม่วงสิ
เพราะมันยังไม่มี
โอ้ last shot ขนาดนั้น
ทางช็อต
ไม่มี
เงียบ แป๊บนึงนะกดไม้ร่าเริงก่อนนะจะได้เงียบเงียบ กับต้นตาย ด้วยพิษง
อะไร
ู
หมดเลยวะ กลับไปเอาของก่อนเดี๋ยวมา
บ้า
<laughs> ยากตรงไหนบอล
เดินมัน ใครวะ
โอ้ยมันซื้อมาโคตรเยอะคิดไปละ
รัวๆไม่ได้นะเพื่อน มาก
บัฟหน่อยบัฟหน่อยบัฟ
ครับผม
บัฟหน่อยบัฟหน่อย บัฟหน่อยไม่เคยได้บัฟเลย
กูมาทำพี่ ไม่ ทำ
โอ้ย เมื่อไหร่ได้เนี่ยบัฟ โอ้ มีอย่างเดียวคือบัฟฟาโล
ตีงูก่อนสิพี่แล้วมันจะไปยังไง
ตีดิพี่ก็ตีพี่
ไปตีไปดิก็ตีช่วยหน่อยดิยืนทำอะไรล่ะ
แล้วพี่ไม่เชียร์
ติดพุง
โอ้
อ้าว
ยไออาไปมายึดเอ็ด
ไม่ตีอะไรกูมีไอจีด เป็นอะไร เป็นอะไรบอลเป็นอะไร โอ้กูมีเอจิต
ติดพุงติดพุง
โอ้ ร้องอะไรเนี่ย โอ้ยแล้วกลับทำไมอะบอล
เหนื่อย
กลับทำไม
มาหน้าหมด
ลองถามไปดูเลย
<laughs> มันตายหมดแล้ว
กูเล่นอย่างดีสบาย
กูเหนื่อยกูเหนื่อยกูไม่ได้เหนื่อยเหี้ยกูขำจนเหนื่อยเหี้ยกูขำ
เหนื่อย เหนื่อยจริงเหนื่อยจริง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เออเบื่อว่ะ
เพราะอะไรวะเนี่ย
เพราะอะไรบอล
ที่ทั้ง เอ้า
กล้วยไม้ไง
ไง กล้วยไม้ไงบอลรู้จักไหม
เออ
ชนะเพราะกล้วยไม้เหรอ
เออ
ใช่ใช่กล้วยไม้ยิงไม่มีกล้วยไม้ยิงป้อมแล้วใครยิงไง
ไม่ได้ถามพ่อพี่แบงค์ไม่เคยถามพ่อพี่แบงค์
เออ บัฟก็ไม่บัฟโอ้กูเหลือเหลือเชื่อกูรอบัฟอยู่ประมาณแปดปีอ่ะ
อัพโลเหรอ
อืม
เออ ลาดช็อตจนได้ดี
ดูเลี้ยงจนโตไม่มีขอบคุณสักคำ
นิกไนแอนด์กู๊ดลักกูชอบสัตว์มันมันขนาด เอ ไอ ยังบอกว่ากูใช้ดวงเลยสัตว์
ก็ใช่ไง
เลี้ยงจนโตเลี้ยงจนโตเลย
เออ